สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตูน บอดี้สแลมโผล่เซอร์ไพรส์แจ๊ส ชวนชื่นในรายการร้องข้ามกำแพง เรียกได้ว่าทำเอาเซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับรายการร้องข้ามกำแพง กับเทปล่าสุดของตลกซุปตาร์อย่างแจ๊ส ชวนชื่น ที่มีนักร้องตัวพ่อมาร่วมเซอร์ไพรส์ในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง จนทำเอากรี๊ดลั่นสตูดิโอเลยทีเดียว โดยแขกสุดพิเศษที่มาร่วมเซอร์ไพรส์ในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง ก็คือตูน บอดี้สแลมนั่นเอง เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียว เพราะไม่คิดว่าจะเชิญมาได้ล่าสุดทางด้านแจ๊ส ชวนชื่น หลังจากที่รายการจบเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ถึงตูน บอดี้สแลมเอาไว้ว่า จากตลกคนหนึ่งผมขอจดจำสิ่งนี้ไปตลอดชีวิต มันคือสิ่งที่มากกว่าเงินทอง มันคือสิ่งที่เติมพลังจากใจคนคนนี้ครับพี่ @อธิวรา #รักพี่ตูนครับ #ตูนบอดี้สแลม #บอดี้สแลม #กูจะจำไปตลอดชีวิต #แสงสุดท้าย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ